สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่พวกเราหยิบยืมโปรดักชั่นและมาอยู่ในรายการ
หยิบยืมรีแอค
ยังไง
วันนี้ มา react เพลงใหม่ของวงแบม
เฮ
ว้า
นั่นก็คือเพลงปล่อยจอยซึ่ง
ปล่อยจอย
featuring กับ Pimma PiXXiE
อื
อยู่ในค่ายเดียวกันอะไรอย่างนี้
ม
มันน่าจะเลิศเนาะเพราะแบบ
เลิศ
เพลงของวงแบมก็เลิศอยู่แล้ว
อืมติดหูติดหู
เลิศ
ใช่เลิศ
ใด
เจ๋ง
ใช่
ไปแล้วเหรอ
เริ่มละ
หักเลย
ไปแล้วเลยทางอันเดอร์
แบมแบม
ยาดองลองรับ
เป็นยาดองเหรอ
สไตล์แบบคลาสสิกเหรอ
อืม
นัวนะจ๊ะยำหนึ่ง
มา
พี่บ่าวว้าว
พี่บ่าว
พี่บ่าว
หล่อจัง
เฮ้ yeah
ยาดองอะเนาะ
วิชุดเท่ค่ะ
โอ้ยตัวนี้คุ้นคุ้น
ชุดเก๋มาก
จริง
ๆอุ้ย
ดนตรีเนาะดนตรีเลิศ
อุ้ย
โอ้ยโลด
ภาษา อะ
เลิศ
ภาษาอีสานเหรอ
เออ
จริง
สอดแจง
แฟชั่นมาก
โอ้ยขนลุกเลย ชุดเลิศอะ
เจ๋ง
แฟชั่นมาก ไปให้สุด
มาแล้วเหรอลูกสาว
โอ้
ว้าว
ย
พี่บาวเอาก็ตามที่เขาขึ้นชื่อพี่บาวแหละ
นี่ดีจังอ่ะ
อุ้ยน้องนุ้ยสวยมากเลย
เอ้ยน้องนุ้ย
เอ้ย
มาแล้วเหรอ พี่มางมาแล้วเหรอ
เออ
เลิศ ภาษาเหนือเหรอ
ไปเหนือแล้วไปเหนือแล้วจะอู้จะอี้แล้ว
ชุดมาก ชุดเลิศมากตอนยอน
สวยมาก
เลิศมาก
ปล่อยตัวแล้วมาปล่อยใจเอาใครละก่อนแพ้ปล่อยใจใครไม่เอาเราไม่แค่แค่ต้องไปปล่อยใจ
ชุดเก๋มากเลยอะ
ใครไม่เอาเราไม่แค่แค่ต้องไปสุด
อืม
เล็บเลิศเนาะ
ไหนเล่าไหนเล่า
มาไหนเล่าเอ๊ะเอ๊ะ
ไหนเล่าไหนเล่า
เอ๊ะ
อืม
ไหนเล่าไหนเล่
สาวอีสานแน่เลยเนี่ย
เออ
า วันนี้จะไป คืนนี้มันยังอีกไกลใครก็ก่อนแพ้คืนนี้ว่าไงปล่อยตัวแล้วมาปล่อยใจเอาใครละก่อนแพ้ปล่อยใจใครไม่เอาเราไม่แค่แค่ต้องไปปล่อยใจ
โอ้ปล่อยจอย
ใครไม่เอาเราไม่แค่แค่ต้องไปวันนี้จะไป คืนนี้มันยังอีกไกลใครก็ก่อนแพ้คืนนี้
มาลุคนี้สวย
ว่าไง
เอาม
จัง
ปล่อยตัวแล้วมาปล่อยใจเอาใครละก่อนแพ้ปล่อยใจใครไม่เอาเราไม่แค่แค่ต้องไปปล่อยใจใครไม่เอาเราไม่แค่แค่ต้องไปสุด
าก
ว้
เอ
อุ้ย
าว
อ
ปล่อยจอย
ปล่อยจอย
อืม
อืม
Ladies and gentlemen
อ่ะเลิศนะ
เงี้ยว
ลาน
มันเป็นเพลงสนุกสนุกเนาะ
ปล่อยจอ
ใช่เอ
เพลงที่คน
ย
้ย
สนุกกัน
อืม
แล้วมันมันมันเด่นเนาะที่ว่าภาษา
ได้นะคะ
ใช
อื
่
ม
กลาง
ใต้
ใต้
ใต้และ
อีสานเหนือ
เออมีใต้ด้วยใช่ปะ
อีสาน
มี
มีเป็น
เหนือ
กลางอีสานเหนือ
เหนือด้วย
หรือเปล่า
ครบเลยสี่ภา
ใช่สี่ภาค
ค
อืม
แล้วก็นั่นแหละเซอร์ไพรส์ที่ว่าแบบ featuring ไง
อืม
ใช
สวยมากดูมาลุคนี้สวยมาก
่ ไปจ้า
ลิงจุง
แล้วอะไรนะชอบชุดมาก
ยเลิศ
อืม
อืม
แฟชั่น
แฟชั่นแฟชั่นมาก
ใส่กระโปรง
แฟชั่นนิส
แฟชั่น
กระโปรงเนาะ
เตอร์
จริง
ถือว่าเลิศ
มีความแปลกใหม่มีความเข้าถึงแฟชั่นเลิศ
จริง จริง
จริง
จริง
มีส้มตำ
เอ
อืม
ส้มตำ
อ
จริง
นะก็เป็นประจำภาคประมาณนี้
ใช่แล้วมีเหล้าดองใช่
เหล้า
อืม
ปะร้านเหล้าดอง
ดอง เออ
เซียนเลยเนี่ย
เออ
ว้าย
ถือว่าเลิศ
ไม่ใช
อ่ยู่บ้านกินบ่อยแหละยาดองอ่ะ
เออมันเป็นยาดองหรือ
อืม
feel แบบ
ว่าเหล้าดองเป็น feel
ไอเดียนะ
มากระทืบ
เออ
หมากระทืบลงโดด
ลง
เออ
ไม่รู้ล้มอย่างเงี้ย
เฮ้ยว่าไปแล้วมีผีบ้าวเป็นอะไรแบบเออ
คำวินนะ
ใช
อืม
พี่บ่าวคำวินนะนะ
่
เกมชอบมีพี่บ่าวอ่ะ
น้องสาวดิแกน้องสาวเออ
เอ้ยแกของส
อืม
น้องลุยก็สวย
าว
น้อง
เอ
นะตา
น้องน้อง
หน้าตา
อ
ลุยสวยร้ายนะสวยร้าย
คอยพัน
จะไร
ใต้กับอีสานเลยนะ
ใต้กับอีสานงั้นเดี๋ยวนี้ร้องอีสานนะร้องใต้มันร้องยังไงวะ
เราต้องทำแรปอีสานด้วยสิ
ถือว่าเลิศเลิศสวยแบบเหมือนถึงยังไงว่าเป็น
ชัวร์เลิศ
location ถึงจะมีแค่มุมมุมเดียว
อืม
ใช
นะจุดเดียวแต่ว่าเขาแบ่งเป็นฉากเป็นฉากถือว่าเลิศ
่ ใช่เป็นฉากมีพ็อปมีอะไรด้วยเลิศ
แต่ว่ามุมกล้อง
และผู้คนก็เยอะ
มุมกล้องเลิศนะเพราะเหมือนจะเป็นจังหวะที่มันเร็วอะแล้วแบบ
มุมกงกองโลด
อืม
ปุ๊บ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 ถือว่า
ขนาดแบบที่มีแค่นั้นยังทำให้มันดูมีอะไร
ใช่
จริง
แล้วดู
กล้อง
จริง
มีอะไร
มีอะไร
ก็มีอะไรนั่นแหละ
มีอะไรเออมันดูมีเออมั
มันดูว้าว
ดูว้า
นดูว้า
เออ
ว
ว Amazing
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 เล
Thailand ใช่
Thailand
ิศ
ว่าไปค่ายพีรีทำดีอยู่นะ
ใช
ใครพี่ฤทธิ์
ดูดี
ใช่พี่ลีด
่
ใครพี่โด
พี่ลิ
อ่ะพี่โดม
แต่เป็นใครฤทธิ์
เออ เออ
ใครพี่ฤทธิ์
ไอรีเออ
ก็
โอ๊
ใช้ชีวิต
ย
ปล่อยขำอันเนี้ยปล่อยจอยอันเนี้ยปล่อยขำ
ปล่อย
ไป
หนึ่ง
คำจริง
ขำละ
เอามันลิทเอนเตอร์เทนเมนต์ใช่ไหมเออ
เออ เป็นแค่ชื่อค่ายเนาะ
แล้วไปอ่ะโอ๊ย
แต่มันเลิศอยู่แล้วค่ายนี้อ่ะแล้ว
เบอร์ไปหมดจริง
อืม
ซึ่งค่ายของเราเป็นเพลงติดหูด้วยนะ
เลิศ
จริง
ยิ่งวงแบบแบบเพลงเลิศแบบเพลงติดหูแบบ
เลิศเนาะ สุดๆ
มันตามเทรนด์อ่ะ
เพลงก่อนหน้านี้คืออะไรนะ
ใช่
ฉาบชื่อฉาบเธอฉาบ
ฉันจะฉาบเธอฉาบเธอ โอ้โห
โอโอ
ประมาณนี้
เออ
ถือว่าเลิศถือว่าเลิศนะคะ
ใช่ อ๋อเพิ่งปล่อยวันนี้เลยเหรอ
ตี ใช
ก็ใช่
่
โอ้เลิ
อ่า
ที่แล้วถือว่าปังไม่หักนะคะ
ศ ปัง
โดยรวมถือว่า
is
good นะ
girls very very good
ใช่เนาะเออก็ถือว่าสำหรับใครที่แบบ เอ้ยสนใจก็สามารถไปดูได้ทางค่าย Entertainment เลยนะคะ
อืม
ผลงานเขาดีมากๆเลยเนาะ
อื ม
รวมถึงตัว Pimma PiXXiE ด้วยประมาณนี้ฝากไว้ด้วยนะคะเอาบอกอ้อมใจเนาะ
อ่า
ต้องแบบออก
หรือใครอยากจะดู
ใช่
react พร้อมกับพวกเราก็ดูได้ที่ช่องหยิบยืมโปรดักชั่นทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ หรือใครอยากให้พวกเราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะคะ
และสุดท้ายนะคะก็ฝากกดไล
ไลค์กด
ไลค์กดแชร์
ค์กดแชร์
แชร์
กด
กด subscribe
กด
subscribe
ที่สำคัญก็ลืมกดกระดิ่ง
subscribe
กุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย